จ้าฉันสายกลับมากลับมา
ฟังเสียงมันสิเราทิ้งมันไม่ได้
เขาจะทำอะไรเนี่ย กับดักนะ เฮ้ยไม่น่าใช่
ดีเลย ดีมาก ขอบใจ
นี่มุมบังตา มันจะไม่เห็นที่ตัดลวด ถ้านายตัดตรงนี้ จับเส้นนี้เอาไว้ ฉันก็จะ
ไม่ต้องพูดแล้วฉันจะทำตามนายทุกอย่าง แกเข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้นใช่ไหมเจ้าม้าที่รัก แล้วแกก็อยู่เฉยๆนิ่งๆเลยนะ อย่างนั้นละ แกเป็นม้าที่พิเศษนะจริงๆให้ความร่วมมือหน่อยนะ อย่างนั้นละ เจ้าม้าพิเศษ แล้วทางฝั่งนายล่ะเป็นไง
สนุกมาก อ่านหนังสือถักเสื้อไหมพรม แล้วก็ฝึกหนูไว้แสดงมายากลด้วย
ถ้านายต้องการหนูอีกก็บอกนะจัดให้ได้เสมอเพราะเรามีหนูเยอะเหลือกินเหลือใช้ แล้วมันก็ทำให้สาวสวยตกใจด้วย
สาวเยอรมันไม่กลัวหนูหรอก
สาวเยอรมันกล้ามใหญ่ใช่ไหม พูดขัดใจแม่คงทุบเราน่วมอะ
พวกเธอจะเอารำเค้กมาให้วันเกิดนะ โอเค
ดูม้าตัวนี้สิ กล้ามเนื้อมันเป็นมัดมัด ขายาวสูงเกิดมาเพื่อเป็นม้าแข่ง วิ่งหนีจากอันตราย มันรู้จักแต่การวิ่งหนี เรากลับสอนมันตรงกันข้าม ให้มันวิ่งเข้าไปรบ
ม้าสงคราม
ใช่ ม้าสงคราม อยู่ตรงนี้แล้ว แกกลายเป็นอสูรตัวประหลาด
ทีนี้ยังไง
ฉันจะพามันกลับไปนะสิ
ฉันเอาที่ตัดลวดมาม้าเป็นของฉัน ถึงจะแฟร์ใช่ไหม
ดูก็รู้ว่ามันเป็นม้าอังกฤษเห็นชัดอยู่
เป็นอังกฤษเพราะมาสกปรกนะสิ
ปลาเพราะมันฉลาด พวกเยอรมันซิไม่อาบน้ำ
งั้นมาต่อยกัน ใครชนะได้ม้าไป
ไม่เอาละพวก เราต้องระวังไม่เริ่มสงคราม มีเหรียญอะไรติดมาไหม
เสี่ยงทายเหรอ
ใช่ เอาละฟริสนายเลือก
ฉันไม่ได้ชื่อฟริช ฉันชื่อปีเตอร์
ปีเตอร์ฉันคอลิน
เลือกเลยคอลิน
หัว
ออกหน้าของท่านไคเซอร์ และท่านดูจะไม่พอใจฉัน ม้าเป็นของนาย
เงียบกันหมดเลยนะเนี่ย
ใช่ แต่อีกครึ่งชั่วโมงเราจะยิงกันใหม่
ฉันยิงได้สวยมากพิษ ฉันไม่มีวันยิงโดนใคร
ขอบใจ ลาก่อนเพื่อน จะดูแลมันอย่างดีใช่ไหม
แน่นอน
อสูรตัวประหลาด
นายก็ดูแลตัวประหลาดของตัวเองด้วยนะ
คอลิน ที่ตัดลวดของเยอรมัน ที่ระลึกของเพื่อนหน้าตาดีจากดัสเซนดอฟ
ขอบใจ ฉันจะใช้มันในสวนที่เซาท์ชิลส์ นายระวังตัวดีๆนะเพื่อนพิษ